สวยทุกคน เดี๋ยวนี่โห สวยจ้าวายจ๋าโอ้โหสวย
คลิปนี้มีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีนะคะ ง่ายมากๆให้ทุกคนกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ และก็แชร์ลง Facebook ทั้งหมด 3 กลุ่มนะคะ หลังจากนั้นก็แคปหลักฐานทั้งหมดที่ทุกคนทำส่งมายังลิงก์ที่ฮันนี่แปะไว้ใต้คลิปนะคะ มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ คำเตือน คำเตือน ไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคน กลับมาพบกับฮันนี่ปันสล็อตกันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะฮันนี่ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฮันนี่ด้วยนะ วันนี้เล่น bet แรง 30 บาทเลยไหม อู้ สวยทุกคน 310 บาท <laughs> เฮ้ย big win นะคะ บอกไว้ก่อนเลย กรุบกริบ มา ประเดิมได้สวย 5 ช่องอีกรอบหนึ่ง ทหารเสือว่าไง โอ้โห วาย อุ๊ย สุดยอดทุกคน ก็มาดีครับ จุกๆกันไป โอ้โห 5 ช่อง ขวานจ๋า ช่องที่3ได้ไหม อุ๊ย ถ้าเข้า free spin อีกนี่คือสุดเลยนะ วายมาเต็มทุกคน เฮ้ย น่ารักอ่ะ จัดมาจุกๆ น่ารักกรุบกริบกันไป เฮ้ย สวยพี่สวย ขอโล่ช่อง2หน่อย สิงโตว่าไง สิงโตคำรามของเรา เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย 5 ช่อง again โอเค <laughs> องุ่นจ๋า สวยครับ ไหจ๋าว่าไง เฮ้ย ไม่ได้นะ เฮ้ย กรุบกริบว่ะทุกคน อ่ะ ว่าไง เฮ้ย เฮ้ย อย่าแผ่ว เอาใส่เทอร์โบเลยนะ รู้สึกว่ามันจะแผ่วนะ เฮ้ย เอ้ย ว่าไงครับ สวยๆพี่ ฟาดมา โอ้โห สวยทุกคน กรุบกริบจ้า ก็มาดิครับ เฮ้ย อย่าแผ่ว ฟาดมา สวย สวยครับ สวย เฮ้ย อย่าเพิ่งแผ่ว ขอร้อง ขอร้อง สวยๆ จัดมาแม่ เฮ้ย เอ้ย นี่ เอ้ย โอ้โห เสียดายสิงโตทุกคนดูดิ เดี๋ยวนี่โห สวยจ้า เฮ้ย เอาเรื่องว่ะทุกคน ก็มาดิครับ ใช่ไหม ฟาดมา จุกๆหน่อยได้ไหม คอมโบใหญ่ๆจัดมา เฮ้ย อย่าแผ่ว ขอร้อง เฮ้ย เออ ยับยับจ้า ยับยับ ทุกคนตื่นเต้น อยากให้มันแตกเยอะๆ นี่ ทำไงดี เอ๋ย นี่องุ่นจ๋า สวย เฮ้ย แกไม่ต่อให้กันเลยนะ เออ เดี๋ยวอะ ลองเบ็ด15ดู เออ ตอดไปนิดๆ ค่อยๆตอดก่อน เออ รู้สึกว่ามันจะดูดคืนนะ เออ ลดเบ็ดเลย นี่ ลดเบ็ดสู้ เฮ้ย เออ ได้อยู่ เฮ้ย เอ้ย โอ้โห สวย โบนัสจะมาก็มา มาเลย อยากฟันสิงโต เออ นี่ โอ้โห สวยครับ เสียดายโล่ ทั้งโล่ทั้งขวานนะ โคตรเสียดาย เออ ฟาดมาแม่ จุกๆหน่อยจ้า เออ เอาออก สวยงามทุกคน หายจ๋า ช่อง2หน่อยจ้า เฮ้ย แก ไม่ให้ว่ะ มันไม่ให้ว่ะ เออ เฮ้ย เฮ้ย อย่าแผ่ว โอเค สวยๆ เอาเบ็ดขึ้นไหม อ่ะ ลอง4-5ดูนะ เออ เล่นมั่วแล้วนะ เริ่มมั่วแล้วนะ เออ 5ช่อง 90 บาท ทุกคน เฮ้ย สวย ขวานจ๋า ขอเถอะ ขอเถอะนะ เฮ้ย ไม่ให้ว่ะ ใจร้ายอ่ะ ทำไมใจร้ายกับฉันแบบนี้ หึ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อย่าแผ่ว ขอร้อง ใจไม่ดีหมดแล้วเนี่ย ชอบมาแบบตอนต้นๆนะ แล้วมันก็แผ่วนะ อย่านะ เออ ขอไหช่องที่3ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ให้ฉันอ่ะ เฮ้ย แก แกว่าไงเอา เออ สวย ฟาดมาให้หมด อือหือ เฮ้ย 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 สวย ฟาดมา เฮ้ย แก ตะมุตะมิจังเลยอะ เออ โอ้โห สวย วายจ๋า สวย ขวานจ๋า เฮ้ย ทำไมไม่ให้ขวานจ๋าฉันน่ะ เอาดีๆ เอาดีๆ สวย ฟาดมา เฮ้ย แกเอาดีๆ เอาดีๆ ขอร้อง เออ เอาแหวนของข้าคืนมานะ สวยงาม ไม่ต่อว่ะ เสียดาย เออ เฮ้ย องุ่น ลายนี้แม่งนะ เออ วายจ๋า โอ้โห สวย อู้ 1,000 ทุกคน เฮ้ย super win เอาเรื่อง 1,000 1010 นะ อุ้ย ใบหวยหรือเปล่า โอเคนะทุกคนนะ ฝากกิจกรรมเครดิตฟรีเลยนะ ก็แค่ทุกคนกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แล้วก็อะไรอีกอะ แชร์ลง Facebook 3 แชร์ ลืมไปหมดแล้วเนี่ย ตื่นเต้น หลังจากนั้นนะ แคปหลักฐานที่ทุกคนทำเนี่ย ส่งมายังลิงก์ส่งหลักฐานที่ฮันนี่แปะไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ขอคนที่ยังไม่เคยได้รับกิจกรรมมาก่อนนะ ทำเลยจ้า ได้แน่นอนนะ ขอต่ออีก นิดนึงอะ มาดิ ก็มาดิครับ วิตื่นเต้น กำไรแล้วนะ 1,000 นะ เฮ้ย วายจ๋า สวยครับพี่ เฮ้ย ต่อเรื่อยๆว่ะ เฮ้ย ตื่นเต้นอะ มาดิครับ โอ้โห โอ้โห ก็มาดิครับ เฮ้ย ทุกคน 1,500 ถึงไหม เอาให้ถึงเนาะ เออ เฮ้ย สวยๆ ขอหน่อย มา เฮ้ย อย่าแผ่ว ขอร้อง <laughs> ใจไม่ดีอย่าแผ่ว เฮ้ย เฮ้ย โอเค สวยๆหน่อยพี่ อ่ะ โควต้าอีกรอบเดียว เออ เฮ้ย อ่ะ ขออีกรอบหนึ่ง เฮ้ย เออ ฟาดมา เฮ้ย แกฟาดหน่อยสิ เฮ้ย เอา หายไปไหนแล้วเนี่ย เออ นี่ ฟาดมาหน่อย จุกๆมาหน่อย เออ อย่างนี้แหละ เออ จัดมาหน่อย ขอจุกๆหน่อยจ้า เฮ้ย เออ ไม่รู้กาลเทศะนะ เด้งมาไปเรื่อยนะ เออ คนกำลังเล่นนะ เออ นี่ ทั้งแถบก็มาดิครับ เออ องุ่นจ๋า สวย เฮ้ย ต่อได้ต่อ โอ้โห ไม่ต่อ ทำไมไม่ต่อให้กันเลยอ่ะ เออ ฟันมาครับ ไม่ต่อนะทุกคนนะ อ่ะ อ่ะ โอเค โอ้โห สวยครับ นี่ เฮ้ย เสียดายอะ ไม่ต่อทุกคน เออ วนอยู่อย่างนี้นะ เออ วนเข้าไป โอเคทุกคน จบ <laughs> 1,200 บาท เราได้กำไรมาแล้ว 900 โอเคละ พอละ หยุดดีกว่า ความโลภมันครอบงำแล้วมันไม่ดีนะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ฮันนี่ด้วยนะคะ วันนี้ก็รับ super win มาแบบจุกๆนะจ๊ะ โอเคไหม เจอกันคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ฮันนี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ